โอกาสสามครั้งโอกาสสามครั้งยังไงครับยังไงครับยังไงครับไม่เห็นเลย scatter อยู่ไหนสักสักทุบโต๊ะทุบโต๊ะทุบโต๊ะ scatter bet หกสิบ scatter bet หกสิบอย่างมันด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายซะเมื่อไหร่ล่ะทุกคนกด feature ไปดิครับ bet สี่สิบกด feature bet สี่สิบไปดิ เงินรางวัลก้อนโตเงินรางวัล mega ว่ะ เหมือนพี่แม็กจะตบแต่พี่แม็กหลอกให้ตายใจว่ะทุกคนเอาว่ะ super mega ว่ะจะกลับไม่กลับจะกลับไม่กลับหลอกแล้วหลอกอีกหลอกในหลอกซ้อนในซ้อนเสียงเจ็บคอคอเจ็บเจ็บไปหมดทั้งคอโอ้โหค้าง พอแบบ mega แล้วแบบคอมพี่แม็กค้างตลอดค้างตลอด อืม
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงนะครับ เด็กๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะฮะ
สวัสดีทุกคนท่านสมาชิกทุกคนที่ชมรมคนชอบชลัด <laughs> ยังไงก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะอยู่กับพี่แม็กซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดกันอีกเช่นเคยที่พี่แม็กจะมาเล่นสล็อตให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมยังไงก็เว้นไว้สำหรับผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันนะเด็กๆก็ ดู ไม่ดิเด็กๆห้ามดูแล้วกันนะผมทุกผู้ใหญ่ก็ดูกันอย่างมีสติด้วยนะทุกคนเออโอเควันนี้ก็ อยู่กับพี่แม็กเอง หืมแม่หญิงคนป่านี่มันเป็นเกมที่แบบเป็นเกมที่มันทำพี่แม็กเจ็บปวดแล้วเจ็บปวดเล่า บาดแผลนี่เต็มหลังพี่แม็กไปหมด <laughs> แล้วก็ยังไงวันนี้ก็อยู่กับค่ายยูฟ่าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าก็ฝากกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคน โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะวันนี้ พี่แม็กบอกเลยนะว่าพี่แม็กแบบ โคตรหัวจะปวดกับเกมนี้จริงว่ะแต่ว่าพี่แม็กจะต้องชนะมันว่ะทุกคน พี่แม็กจะต้องชนะมันว่ะจะไม่มีท้อแท้ พี่แม็กแบบสายใส่สุดอยู่แล้วนะทุกคน ใส่สุดนะกด auto แบบไม่บอกใครนะ แบบทีเผลอนะทุกคนทีเผลอเผลอไปเลยนะ หืม เออ ยังไงสิครับ ยังไงสิครับวันนี้จะเห็น scatter อะไรจะมาหรือเปล่าวายเวยจะมาหรือเปล่า จะมาให้พี่แม็กไหมฮึมันยังไงฮึ เออ เออสวย ได้อยู่นะวันนี้ เฮ้ยดวงมาอยู่นะทุกคนเฮ้ยวายสองตัวเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ กำไรแล้วว่ะทุกคน กำไรแล้วว่ะ กำไรแล้วยังไงต่อครับ ยังไงต่อครับไม่จบไม่สิ้น หืม กลับมาวะมันต้องกลับมาให้พี่แม็กหน่อยวะ หืม ยังวะทุกคน เป็นชิ้นเป็นอันหน่อยดิเฮ้ย เป็นชิ้นเป็นอันหน่อยดิครับเออ เป็นชิ้นเป็นอันต้องอย่างนั้นรูปภาพนะทุกคน สองพันสองแล้วว่ะ เฮ้ยวันนี้มารัวๆเลยว่ะทุกคน รัวๆเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมันลงไปที่สองพันเดี๋ยวพี่แม็กเบรกแป๊บหนึ่งนะทุกคนตั้งสติแป๊บ ยังไงครับ ยังไงครับ หืมหยุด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  โอเคโอเค ตั้งสติแป๊บตั้งสติแป๊บเฮ้ย ไป หืม ยังวะ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะวันนี้ คือกดกำไรอยู่นะทุกคน กดกำไรอยู่นะเฮ้ยเอาเรื่องวะ หืม เอออย่างนั้น คูณสี่วะทุกคน คูณสี่ตอนพี่แม็ก bet ต่ำอีกแล้วนะ พวกนี้แม็กรู้มันรู้ใจพี่แม็กว่ะพี่แม็กต้องทำให้มันเดาทางไม่ถูก ต้องเดาทางไม่ถูกบวกมาห้าร้อยพี่แม็กไม่ไม่ถึงใจนะมันต้องบวกเป็นพันขึ้นไปนะทุกคน ต้องหลักพันนะ พี่แม็กขอหลักพันเถอะ ขอหลักพันให้พี่แม็กเถอะ อืมสเก็ต วันนี้จะได้เห็น scatter ฟรีไหมทุกคนว่า ถ้าเกิดกลับมาขึ้น สองพัน ได้พี่แม็กไปซื้อ feature ให้ทุกคนดูเป็นขวัญตาเลยดีกว่าวะ เป็นขวัญตาว่าพี่แม็กแบบเอาจริงวะ เฮ้ย อย่าอย่างนี้ดิเฮ้ย ตอน bet น้อยก็ไม่ต้องออกมาดิวะเออ มาตอน bet หนักๆดิครับ เอาอีกรอบหนึ่งไหมล่ะ สี่สิบห้าสิบรอบไปเลย ไม่หมดตัวพี่แม็กไม่เลิก <laughs> พูดอะไรเป็นลางอีกละ อะไรเป็นลางอย่าไปพูดอะไรเป็นลางดิครับ หลับตาได้ไหมหลับตาหลับตาลุ้นหลับตาลุ้น หลับตาลุ้นเป็นไงล่ะ หืมยังไงสิ เอ้ยเฮียเจ็บปวด เอ้ยวาย สวย หืม กลับมาวะทำให้พี่แม็ก comeback มาได้หน่อยหนึ่งวะแต่ยังไม่พอแก่ใจพี่แม็กวะ ยังไม่พอแก่ใจพี่แม็กวะ scatter อยู่ไหนวะ scatter scatter อยู่ไหน หืม หนักๆให้พี่แม็กหน่อย หืมเงียบจัด เงียบจัดเลยว่ะทุกคน เออ หืมไปต่อเนื่องว่ะ วันนี้ยังไม่เจออะไรต่อเนื่องต่อเนื่องเลยนะทุกคน ยังไงวันนี้ เอ้ยจะลงหนึ่งพันแล้วทุกคน แต่ว่าพี่แม็กไม่ตื่นเต้นหรอกใจแข็งพอว่ะไปต่อว่ะทุกคน ไปต่อ ใจแข็งพอ จิตใจพี่แม็กแข็งพอกัดฟันแล้วพี่แม็กกัดฟันแล้ว เอ้ยสเก็ต มาเถอะรอบนี้ สวย bet สี่สิบเอาดี ไปเลยไปเลย ไปไป ไป กำไรพันขึ้นนะทุกคนพันขึ้นพี่แม็กมาพันห้านะทุกคนอย่างน้อยต้องสองพันห้าว่ะ แปดครั้งสุดท้ายเจ็ดครั้ง มึงอะไรครับเนี่ยมึง งงอะไรปะครับมึงงงอะไรปะครับเนี่ยเข้ามาใน free spin เออ เข้ามาใน free spin ก็ต้องแตกดิฮะ แตกเลยดิฮะ หืมยังวะ เฮ้ยอะไรวะ อะไรครับวันนี้ นรกแตกจะจัด สองครั้งสุดท้ายแล้ว เออเออนั่นแหละ หืม เหลือหนึ่งครั้ง หืม สุดๆจะปวดหัวว่ะทุกคน เข้า free spin ก็แบบ ไม่ได้เรื่องเลยนะ bet สี่สิบนะ เอาว่ะ แต่ไม่เป็นไรว่ะอย่างน้อยมันก็เข้าอ่ะทุกคน หืมกดไปอีกดิ เมื่อกี้ free spin แบบมันเป็น free spin แบบของเก๊ว่ะทุกคน มันต้องกดซื้อ มันต้องกดซื้อเชื่อพี่แม็ก เชื่อพี่แม็กไปดิครับ มันต้องเข้าแบบต่อเนื่องต่อเนื่องไม่ไหว โคตรโคตรจะหัวร้อนโคตรจะหัวร้อนแล้ว มายังไงสิ หืมวายเอออย่างนั้น ที่มันเห็นอะไรที่มันแบบต่อเนื่องต่อเนื่องให้พี่แม็กได้ดูเป็นขวัญตาหน่อยสิครับเจ็ดครั้งสุดท้ายเจ็ดครั้งสุดท้ายว่าไง หืม เออวาย เออวายต่อเนื่องเออมันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ สามครั้งสุดท้ายแล้ว ไอ้ไม่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้ามันจะเป็นความจริงเออเต็ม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 กลับมาเถอะ กลับมาให้พี่แม็กสวยๆคูณสิบสอง เออแตกนะ ก้อนโตทุกคน อืม เหลือของสองครั้งสุดท้าย ไปสองครั้งสุดท้าย หืมหนึ่งครั้ง เออ เออนั่นแหละ ขอสองพันขอสองพันพี่แม็กกด feature อีกทีหนึ่งสองพันเท่านั้น หืม กลับมาเท่าทุนว่ะทุกคน กลับมาเท่าทุนว่ะ กลับมาเท่าทุนว่ะ ไม่ได้ว่ะ กลับมาเท่าทุนไม่ได้ว่ะพี่แม็กไม่ยอมว่ะ พี่แม็กไม่ยอมว่ะกลับมาเท่าทุนแบบนี้ หืมอีกทีหนึ่ง เหลือพันห้าแล้วกดเฮ้ย เฮ้ยโอกาสเยอะโอกาสสามครั้ง โอกาสสามครั้งโอกาสสามครั้งยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับ ไม่เห็นเลย scatter อยู่ไหน สัก สักทุบโต๊ะทุบโต๊ะทุบโต๊ะ scatter bet หกสิบ scatter bet หกสิบอย่างมันวะวันนี้ อย่างนั้นวะเอาเรื่องว่ะวันนี้ วันนี้แบบมันมัน พี่แม็กแบบกระซิบกระซาบอ่ะทุกคนจะไปบอกใครนะเว้ย เล่นแบบเดือดๆแบบพี่แม็กเนี่ยอย่าไปบอกใคร อย่าไปบอกใครว่ะ step พี่แม็กว่ะเฮ้ยแต่มึงต้องออกหน่อยนะเออมึงต้องออกหน่อย คูณหกไปก่อน อะไรก็ได้ก่อนห้าครั้งสุดท้ายตอนนี้ ห้าครั้งยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงครับเหลือสามครั้งสุดท้ายเออแตกหน่อยดิวะเออนั่นแหละ นั่นแหละ อืม อืม เอาวะเจ็บคอเจ็บคอแห้งคูณสิบสองคูณสิบสองขอขอครั้งเดียวขอครั้งเดียวเน้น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 ฟรีครั้งสุดท้ายหมุนฟรีครั้งสุดท้าย อืม อ่า โอเค อย่างเดือดนะทุกคน อย่างมันว่ะทุกคนอย่างมันเลยว่ะ หืม เดี๋ยวลงมา สองพันห้าร้อย สวยๆแล้วกันนะทุกคน สองพันห้าร้อย สวยๆ สองพันห้าร้อย สวยๆแล้วปิดคลิป สองพันห้าร้อย สวยๆแล้วปิดคลิป โหวันนี้แบบกว่าจะได้พันหนึ่งมานี้มันยากเย็นจริงๆนะทุกคน มันยากเย็นเอาเรื่องเอาการว่ะยังไงพี่แม็กก็ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนแตกแล้วก็ต้องรีบชิ่งรีบหนีนะทุกคนอย่าไปอยู่อย่าไปอยู่ให้มันรู้ตัวนะทุกคนเล่น <laughs> จะพูดอะไรวะเล่นก็ให้มีสติแล้วกันนะอย่าให้เกมมันเล่นเราแล้วกันนะฝากไว้ด้วยนะทุกคน อย่าไปดูตัวอย่างที่พี่แม็กหัวร้อนแบบเมื่อกี้นะมันไม่ได้จะกลับมาง่ายๆกันทุกรอบนะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคน วันนี้ก็ปิดคลิป ไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย บ๊ายบายซะเมื่อไหร่ล่ะทุกคนกด feature ไปดิครับ bet สี่สิบกด feature bet สี่สิบไปดิ เออมันต้องแบบนี้ มันต้องเอาเรื่องแบบนี้ว่ะทุกคนแบบนี้ว่ะคนป่าว่ะ คนป่าว่ะ เออนั่นแหละ กดไปก่อนเออ มึงแตกตั้งแต่ตอนกะเฮ้ยวาย หนักหนัก หนักหนัก เหมือนจะจบเหมือนจะจบแต่ว่าพี่แม็กไม่จบว่ะเงินรางวัลก้อนโตว่ะทุกคน เงินรางวัลก้อนโตเงินรางวัลเมกะว่ะ เหมือนพี่แม็กจะจบแต่พี่แม็กหลอกให้ตายใจว่ะทุกคนเอาว่ะ super mega ว่ะ เหลืออีกเก้าครั้งว่ะทุกคนอีกเก้าครั้งว่ะ อีกเก้าครั้งมันจับทางพี่แม็กไม่ถูกว่ะเหมือนพี่แม็กจะไปแล้วแต่พี่แม็กกลับมาว่ะ เหมือนพี่แม็กจะไปแล้วแต่พี่แม็กกลับมาว่ะทุกคน เอาว่ะ มึงน้องคุณป่าเจอ step ขาพี่แม็กเป็นไงล่ะครับ เป็นยังไงล่ะครับอีกหกครั้งสุดท้ายคูณสิบ หกครั้งสุดท้ายก็คูณสิบ หืม เฮ้ยมาหน่อย ยังเหลืออีกตั้งสี่ครั้งอีกสี่ครั้งอีกสามครั้ง เออตอนนี้มันคูณสิบอยู่ตอนนี้มันคูณสิบอยู่ ขออะไรก็ได้สองครั้งสุดท้ายสองครั้งสุดท้าย สองครั้งสุดท้ายเป็นไง อืม เออ อีกนิดเดียว เออ เอาวะ เอาวะรู้เรื่องวะ เฮ้ยค้างเลยเหรอค้างเลยเหรอ สองพันเก้าทุกคนเป็นยังไงล่ะครับ เป็นยังไงล่ะครับอืม เดี๋ยวนะพี่แม็กนับก่อน พี่แม็กเริ่มมาพันห้าใช่ปะตอนนี้ขึ้นมาสามพันสี่ใช่ปะทุกคน แสดงว่าพี่แม็กยังพอไหวอยู่ใช่ไหม พี่แม็กยังพอไหวอยู่ใช่ไหมทุกคน อืม ยังไงดีวะ เอาเป็นว่าพอเท่านี้แล้วกันนะพอนี้รอบนี้พอจริงๆละเฮ้ยแต่น้องเขาบอกว่าวายกำลังจะมา ขอเบ็ดสี่สิบอีกสิบทีแล้วกันทิ้งท้ายแล้วกันนะจบสามพันสวยๆ สิบที สิบทีทิ้งท้าย เฮ้ย เต็ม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 ปะน่ะเรียกว่าเต็มเต็มได้ปะน่ะ วายวายวายตัวใหญ่ วายตัวใหญ่วายกำลังมาเฮ้ยกระตุกอะไรครับเนี่ยอย่ากระตุกดิครับอย่ากระตุกดิครับ เออรูปภาพรูปภาพ หืม สุดท้าย หืมสิบทีสุดท้ายว่ะ ขอลงสามพันสวยๆแล้วนะทุกคนขึ้นบนหลังเสือแล้วมันลงยาก มันลงยากวันเนี้ย วันเนี้ยมันลงยาก หืมไป ไปอีก ไปอีกกดแค่สี่สิบเท่านั้น ไม่รู้จักยี่สิบอะไรไม่รู้จัก โอ้ยเหี้ยค้างค้างอีกแล้ว เออ ไม่ไม่รู้จักยี่สิบ รู้จักแต่สี่สิบ รู้จักแต่สี่สิบนะครับ เออ รู้จักแต่สี่สิบนะครับ หืม ไป เอาโอเคเอาเป็นว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะทุกคนวันนี้แบบ ค่อนข้างจะเดือด มากๆก็ยังไงก็ฝากคลิปช่องพี่แม็กเอาไว้ด้วยนะกด sub กดไลค์กด subscribe เอาไว้ด้วยนะผมยังไงก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาให้เล่นกันเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายก็แย่แล้ว บ๊ายบายก็แย่แล้ว อืมเออ ไป <laughs> อืมมันดุเดือดเร้าใจพี่แม็กจริงๆนะ มันเร้าใจพี่แม็กจริงๆนะมันเร้าใจพี่แม็กจริงๆนะ อืม ยังคูณหกอยู่ว่ะทุกคน เออรูปภาพแตกพัน มีแววฟีเจอร์รอบนี้มีแววมึงอย่าค้างมึงอย่าค้างเออ รอบนี้มีแวว รอบนี้มีแววอ่ะเดือดเดือด หลอกว่าจะไปจะไปแต่ไม่ไปว่ะ หลอกว่าจะไปคูณสิบหกแล้วอ่ะ คูณสิบหกแล้วอ่ะจะไปจะไปแต่ไม่ไปว่ะ คอก็เสียงแหบเสียงแห้ง คอจะแตกแล้วแตกอีกคอจะแตกแล้วแตกอีก super mega กันอีกรอบหนึ่งเป็นยังไงล่ะครับ ยังเหลืออีกแปดครั้งนะทุกคน สองพันเรากลับมาแล้วนะที่กดฟีเจอร์ไป สองพันเรากลับมาแล้วอ่ะ โอ้โหเหี้ยคอมค้างจัดเลยว่ะตอนเนี้ย จะไปไม่ไป ได้ไหม เออวายวายก็แตกหนักไปอีกรอบหนึ่งดีครับ แตกหนักไปอีกรอบหนึ่งดีครับไม่หญิงคนป่า ใครๆก็ทำได้จริงหรือเปล่าวะ พี่แม็กมาเอาคืนแบบเต็มที่แบบเต็มๆว่ะ น้องแม่หญิงน้องคนป่าจะต้องเจอกับพี่แม็กแบบดุดัน ดุดัน ดุดันว่ะ ดุดันว่ะ ห้าพันไปแล้วอ่ะ ขอห้าพันได้ไหมพี่หมุนครั้งสุดท้าย หมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายอืม อืม เอาว่ารู้เรื่องว่ะ อีกสามพันแปดว่ะทุกคน อีกสามพันแปดว่ะเล่นแบบดุดันจะจัดเลยว่ะ เล่นแบบดุดันจะจัดเลยว่ะทุกคน ดุดันจัดๆเลยว่ะ โอเค เอาเป็นว่า พี่แม็กว่าพี่แม็ก ขอเหลือสี่พันห้าสวยๆดีกว่าว่ะทุกคนขอกด bet ร้อยอีกสามครั้งว่ะ bet ร้อยอีกสามครั้งว่ะ พี่แม็กไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย สี่พันห้าสวยๆ สี่พันห้าสวยๆทุกคน อืม โอเค จบว่ะวันนี้จบแล้วว่ะพอเหนื่อยเหนื่อยจริงวันนี้ เออ ก็นั่นแหละทุกคน เอ่อยังไงก็ <laughs> พี่แม็กผมพูดลาไปหลายรอบเอาเป็นว่าพี่แม็ก bye bye แล้วกันนะฝากติดตามพี่แม็กด้วยนะผมทุกๆช่องทางนะทุกคน ก็ เดี๋ยวพี่แม็กจะมีกิจกรรมไหมเล่นนะพูดไปกี่รอบแล้ววะเนี่ย พูดไปกี่รอบแล้ว ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคน บ๊ายบายนะ ไม่เจอกันก็แย่แล้วเพิ่ม bet ไปอีกหกสิบ หกสิบไปดิ scatter ห้าตัวเป็นไงล่ะ scatter ห้าตัวเอาดี มาเถอะครับมาเถอะครับ <laughs> Free spin เออ มาหน่อย bet หกสิบ bet หกสิบทุกคน bet หกสิบ หืม เงียบเลยเงียบเลยนะเงียบเลยนะ เอาวะ หืม เออสี่ครั้งสุดท้าย มันต้องอย่างนั้น เออวาย เว้ยมาหน่อยเถอะมาหน่อยนัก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 หน่อยอย่าให้พี่แม็กต้องลุ้นเยอะอย่าให้พี่แม็กต้องลุ้นเยอะว่ะ อย่าให้พี่แม็กต้องลุ้นเยอะว่ะ <laughs> จะกลับไม่กลับจะกลับไม่กลับ หลอกแล้วหลอกอีกหลอกในหลอกซ้อนในซ้อนเสียงเจ็บคอคอเจ็บเจ็บไปหมดทั้งคอโอ้โหค้าง พอแบบเมกะแล้วแบบคอมพี่แม็กค้างตลอดค้างตลอด อืม เอาว่ะกลับมาแล้วอ่ะที่กด feature ไปสามพัน ที่เหลือคือกำไรแล้วทุกคน สามพันสุดท้าย สามพันสุดท้ายให้พี่แม็กหน่อย สามพันสุดท้ายพี่แม็กหน่อย โหเหนื่อยเหนื่อยไม่ไหวจะเหนื่อยแล้วว่ะเออ คูณสิบสอง หนึ่งครั้งสุดท้าย หนึ่งครั้งสุดท้าย จะได้จบคลิปเลยไหม อืม อืม เหนื่อยไม่ไหวจะเหนื่อยแล้วทุกคน โอ้ยเหี้ยค้างแบบจัดจัด ค้างจัดจัด ค้างจัดจัดว่ะทุกคน หกพันสี่แล้วว่ะจากสองพันว่ะ จากสองพันว่ะพี่แม็กควรหยุดว่ะทุกคน ของจริงละพี่แม็กไปจริงแล้วทุกคน พี่แม็กไปจริงละ ไม่มีละ ไม่มีแบบ ไม่มีแบบชะล่าใจละเล่นแบบรู้คิดทุกคนบ๊ายบายทุกคนโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้า ไม่หลอกละ <laughs> จบคลิปแล้วเว้ยปิดเกม